ครับ ต่อนะครับ สาเหตุชำระไม่ได้ ก็คือว่าชื่ออาจจะไม่ตรงกันนะครับ ชื่อที่เราป้อนไปในข้อมูลของ Facebook นะครับ แต่ไม่ตรงกันกับที่ธนาคารนะครับ อันนี้ก็ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ Facebook ให้เรา เขาจะพยายามให้เราใส่ชื่อจริงนะครับ ใส่ชื่อจริงนะครับ โปรไฟล์ของเราอะนะครับ ให้ใส่ชื่อจริงตามบัตรประชาชนเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เขาจะง่าย แก้ไขง่าย เวลาเราทักข้อความสนับสนุนไปหาเขานะครับ เขาจะเร็วนะครับ ใครๆ ก็ว่าจะเร็วนะครับ จะได้รับคำตอบเร็วนะครับ แก้ไขเร็วนะครับ หรือไม่ก็ที่อยู่อาจจะไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ นะครับผม เพราะว่า หรือไม่ก็อาจจะไปติ๊กข้อมูลตรงที่เป็นคนสัญชาติไหนผิดนะครับ มันมีหลายอย่างนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูใหม่นะครับ นะครับผม แล้วทุกวันนี้ เวลามีปัญหาให้เช็ค ให้ทักหาเจ้าหน้าที่ Facebook โดยตรงต้องทำยังไงนะครับ คลิปหน้าครับ